ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการลงเกมมือถือในคอมหรือโน้ตบุ๊กกันนะครับ วิธีการที่ผมพาทำตัวนี้ทำง่ายนะนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมจำลอง ขั้นแรกเลยไปที่โปรแกรม Google Chrome นะครับ โปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ตในในโน้ตบุ๊กนะหรือคอมตั้งโต๊ะนะครับ ให้พิมพ์ลงตามนี้เลยนะครับ โหลดเกม Free Fire พี ซี อ่า ตัวนี้ผมจะทำการติดตั้งโปรแกรม ติดตั้งเกม Free Fire กันแล้วกันนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยให้ท่านเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ Free Fire Garena เนี่ยนะครับ กดเข้าไปตามนี้เลยนะครับ แล้วให้เราไปโหลดตามนี้นะครับ Free Fire Game Loop นะครับ ซึ่งไอ้ Game Loop ตัวนี้แหละนะครับ มันจะเป็นตัวช่วยในการเล่นเกมตัวนี้ แล้วก็ทำการโหลดติดตั้งเกมของมือถือทั้งหมดลงในคอมได้นะครับ ก็ทำการกดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินตอนแรก จากนั้นมันจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะ จากนั้นก็ทำการกดดาวน์โหลดครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดครั้งแรกจะไม่เยอะนะครับ โอเค เนี่ยโหลดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากโหลดเสร็จก็ให้เราทำการกดเปิดนะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการกด install ครับ install แปลว่าติดตั้ง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวโปรแกรมตัวนี้หน่อย เขาบอกว่าตอนนี้นักพัฒนานะครับ ได้ทำการพัฒนาตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราสามารถโหลดเกมแล้วก็เล่นเกมใน พี ซี แบบง่ายๆเลยนะครับ โดยเอาเกมของมือถือเนี่ยมาทำการติดตั้งลงนะครับ ซึ่งมันจะรวมทุกอย่างอยู่ในตัวนี้หมดแล้วนะ เขาบอกว่าแบบนั้นนะครับ อันนี้ผมสรุปนะ ผมไม่ได้อ่านตามข้อความนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้มันติดตั้งจนเสร็จนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ทำการกด start ครับ พอกด start มันก็จะเริ่มรันโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไอตัวที่ช่วยในการรันเกมตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรม GameLoop นะ ที่เราโหลดเมื่อสักครู่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันจะมีตัวเกมนะครับ นี่ที่เราโหลดเมื่อสักครู่นี้คือ Free Fire ใช่ไหมนะครับ Free Fire ตอนนี้มันก็เริ่มรันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คือเราโหลดไฟล์หลักของมันออกมาเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะของตัวรันเกมนะครับ เสร็จแล้วมันจะลิงก์ไปโหลดเกมตัวนี้อัตโนมัตินะ ที่เป็น Free Fire นะครับ ส่วนเกมอื่นนะ เราสามารถไปโหลดได้นะครับ นี่พวกนี้นะครับ ซึ่งในตัวแอปตัวนี้หรือตัวโปรแกรมตัวนี้มันจะเอาเกมของ พี ซี มาให้เราเลือกโหลดได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่ Google ใส่ใส่อีเมล พูดง่ายๆเหมือนกับ Play Store ในมือถือเนาะนะครับ อันนี้เราไม่ต้องใส่เลยนะครับ คือเราติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เสร็จเราสามารถไปเลือกโหลดได้เลยนะครับ ถ้าเราเรากดไปที่คำว่าศูนย์ควบคุมเนี่ย มันจะมีเกมทั้งหมดเลยเห็นไหมเนี่ยครับ แต่ละประเภทของเกมนะครับ ก็จะมาเรียงอยู่ตัวนี้ เราอยากได้เกมไหนก็กดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งนะครับ อ่า อันนี้คือประเภทของเกมที่เขาเอามาให้เราเลือกโหลดได้ง่ายๆนะครับ นะลองกดเข้าไปดูตัวนี้ นะครับ มีหมดทุกประเภทนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมแบบ แบบผ่านด่านแบบตั้งฐาน นะครับ อ่าหรือแบบอ่าอะไรนะ เหมือนกับพวก อาร์ โอ วี อะพวกเนี้ยนะครับ มันจะมี แนว เอฟ อาร์ พี แนว โอ้เยอะเลยนะครับ อันนี้บอกไม่ถูกนะนะครับ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเนาะนะครับ แต่คลิปนี้มาสาธิตการติดตั้งให้ดูกันแล้วกันนะครับ เผื่อท่านไหนอยาก อยากลงเกมในมือถือเล่นในคอมดูก็ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้เกมไหนที่เราเลือกติดตั้งแล้ว เราก็ไปกดที่คำว่าเกมของฉันนะตรงเนี้ยนะครับ เราจะเห็นว่าเกมที่เราเลือกติดตั้งจะมาเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งครั้งเดียวเสร็จนะ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ทำการกดเริ่มนะครับ เริ่มก็คือเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าการโหลดเนี่ยมันจะใช้เวลานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองรันเกมนี้ดูนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำการกดเริ่มเลยนะครับ พอทำการกดเริ่มตัวโปรแกรม GameLoop เนี่ย มันก็จะเริ่มรันเกมให้เรานะครับ มันจะใช้เวลาในการรันก็เหมือนกับมือถือนะ เวลาเราเปิดเกมก็จะทำการหมุนแล้วก็ มีตัวเลขนับอะพูดง่ายๆนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอให้มันรันนิดนึง เนี่ยครับ ในการทำงานของมันก็จะขึ้นแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับมือถือนะนะครับ ในการรัน อ่า มันจะ อาจจะช้านิดนึงขึ้นอยู่กับสเปคของคอมนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องด้วย นะครับ ส่วนใหญ่ที่เอามาเล่นเกมพวกนี้เนาะนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเกม พี ซี กันนะครับ เกม พี ซี ก็คือเกมตั้งโต๊ะครับ สเปคสูงๆหน่อยนะครับ การ์ดจอแบบใหญ่ๆนะ แล้วก็แรมเยอะๆนะครับ ซี พี ยู สูงๆ ซึ่งมันจะรันเกมพวกนี้ได้สบายเลย นะครับ แต่ถ้าเราเอามาเล่นเกม คอมธรรมดาเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ อ่ะ อันนี้หลังจากมันรันเสร็จ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากให้มันเต็มจอก็กดมุมขวานะ มันจะมีตัวขยายหน้าจออยู่นะครับ ถ้าเราอยากกลับคืนก็กด เอฟ สิบเอ็ด นะ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มรันละ หลังจากมันรันระบบเสร็จก็จะขึ้นการลักษณะการลงชื่อเข้าใช้งานเนาะ ถ้าเป็นการเล่นครั้งแรกนะครับ เราจะต้องทำการเชื่อมต่อบัญชีก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น Garena หรือ Facebook นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็น Facebook เนาะ โอเคครับ ก็ลองมาทำเล่นดูกันนะครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ